สวัสดีครับ ช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับ มาเจอ All New Chev ห้าเกียร์ครับ คันนี้ก็มา ไล่ระบบใหม่นิดหน่อยแล้วก็แก้วาล์วลอยครับ ก็จบสวยไปอีกหนึ่งคันครับ ก็จะ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ มาดู อัตราการตอบสนองสักเล็กน้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น อันนี้เป็นท่ออ่าเป็นท่อใบพัดครับ อ่าท่อใบพัด ออก หน้าเพลาด้วยออกท้ายด้วยอ่าฟังเสียงครับ ก็จะประมาณนี้ เป็นตัว แซด เจ็ดสิบเอ็ด ครับ เป็นห้าเกียร์ ห้าเกียร์ตัวแรกอ่า ฟังอีกสักหน่อย ช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด ครับ ครับผม สวัสดีครับ